อันเนี้ยครูฟังธรรมะแล้วครูรู้สึกว่าครูอยากแบ่งปัน เราค้าขาย แน่นอนที่สุดค่ะการค้าขายของเราย่อมมีกำไรถ้าเขาไม่เอากำไรเขาจะมาทำให้เหนื่อยต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวทำไมมาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวให้คุณกินทำไมเพราะฉะนั้นเขาต้องมีกำไร แต่กำไร ฟังให้ดีค่ะ จะต้องไม่เบียดเบียนใครคำว่าไม่เบียดเบียนมันก็ไม่ได้อีกแหละเพราะ บางคนเบียดเบียนตัวเองอย่างเช่นอยากสวยอยากผอม ยอมที่จะกู้เงินยอมที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะไปซื้อของมาลดความผอมลดความอ้วน สุดท้ายก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่ผอมเพราะมันไม่ผอมสักที เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแม่ค้าที่ขายอะไรลดความอ้วนเขาก็ติดกรรม ยังไงก็ติด ในเรื่องของการที่ทำให้คนทุกข์ ไม่เป็นดั่งใจ ต้องไปหาเงินอาจจะแบบผิดวิธีเพื่อที่จะต้องการเอาเงินไปซื้อสิ่งนั้น ทุกคนเห็นอะไรไหม มันจึงติดกรรมโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นมนุษย์ไม่มีทางที่จะดี 100% จำไว้ เมื่อไหร่ที่เรายังคงเป็นมนุษย์ค้าขาย ทุกคนมันจะเกิดบ่วงกรรมขึ้นเป็นเรื่องปกติเลยนี่แหละค่ะเขาถึงให้เราหมั่นทำบุญ เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าเราติดกรรมกับใครนะคะหรือเราอ่ะยกตัวอย่างก็ได้ เราไปซื้อของแมคโคร มาถุงหนึ่ง เพราะเราเห็นคนอื่นน่ะเขาบอกว่าอร่อยนะคะทีนี้ทุกคน เราไปซื้อแมคโคร เราเอามา เรากลับขายไม่ได้ ทุกคนเรากลับขายไม่ได้เราก็ทุกข์เราก็กินเองบ้างอะไรบ้างแมคโครเขาไม่ได้รู้กับเรานะว่าเราทุกข์แต่เขาก็ติดกรรมเพราะมันเป็นเศษกรรมเล็กๆทุกคนที่เรารู้สึกว่าเอ้าทำไมคนอื่นขายดีทำไมฉันขายไม่ได้ คืนแมคโครก็ไม่ได้เอาไงดีกินเองก็อ้วน มันเป็นขนมที่กินแล้วอ้วนนู่นนี่นั่นทุกคนเห็นอะไรไหมมันเกิดความทุกข์ที่คนซื้อ กลายเป็นว่าคนซื้อเป็นทุกข์ แต่ตัวส่วนของแมคโครเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเราเลยนะ แต่ มันเป็นบ่วงกรรม มันเป็นบ่วงคำว่าบ่วงหมายความว่า มันจะเป็นสายใยอะค่ะ แม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นสายใยได้เพราะฉะนั้นทำไมคนที่เป็นเจ้าของแมคโครทำไมคนที่เป็นเจ้าของหรือใครก็ตามที่ขายเจ้าสงเจ้าสัวที่ขายเลข7ให้คุณเต็มไปหมดทำไมเขาถึงสร้างบุญมหาศาลทำไมเขาถึงสร้างพระทำไมเขาถึงสร้างเจดีย์ทำไมเขาถึงสร้างสถานปฏิบัติธรรมทำไมเขาจึงสวดมนต์นั่งสมาธิทำไมเขาถึงแบบ เชื่อในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขารู้เรื่องกระแสกรรม บ่วงกรรมหรือว่า มันเป็นรากฝอยรากแก้วของกรรมอะค่ะมันจะเป็นอยู่แบบนี้ค่ะพอครูฟังอะค่ะอันนี้พระท่านเทศเลยนะทุกคนพอครูฟังอะค่ะ มันทำให้ครูรู้สึกว่านี่ไง ทำไมคนรวยยิ่งรวย ทั้งที่บางครั้งเขาก็ขายของแบบเฮ้ยฆ่าสัตว์เพื่อมาให้ผู้บริโภคเพราะเขามีสายใยแห่งกรรมเพราะเขาอะไปพ่วงติดกับ สัตว์แต่ ทุกคน มนุษย์มันมีวัฏจักร มันต้องเริ่มจากการเลิกกินของเราทุกคนก่อน เข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราทุกคนมีบ่วงกรรมร่วมกับเขาค่ะเพราะถ้าเราเลิกกินไม่ได้ เขาก็ยังเลิกขายไม่ได้ นั่นหมายความว่าเมื่อผู้ขายมีบ่วงกรรมเราก็มีเศษกรรมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจึงต้องสร้างบุญค่ะเข้าใจตามกันนะคะ คุณเดินไปคุณไปจับแซนด์วิช ไส้หมูหยอง หมูหยองทำมาจากอะไร แล้วคุณก็กลับบอกว่าโอ๊ยเขาว่าบาปนู่นนี่นั่นคุณต้องหยุดกินขนมปังหมูหยองแล้วกินขนมปังอย่างเดียว เข้าใจนะคะแล้วคุณจะไม่ติดบ่วงกรรมนั่นหมายความว่ามนุษย์เราทุกคนไม่มีคำว่าดี 100% เชื่อครู ไม่มีทางเลย แค่เราเข้าใจเหมือนที่ครูเข้าใจวันนี้ค่ะครูเข้าใจละเอียดเลยอ๋อมันเป็นเศษกรรมมันเป็นบ่วงกรรมมันเป็นสายใยกรรม พระท่านถึงบอกเราว่าหมั่นสวดมนต์นะลูก อย่างน้อยอ่ะไม่มีเงินไปทำบุญก็สวดมนต์เพราะกระแสแห่งบุญจะหนุนนำให้เราหาเงินได้จะหนุนนำให้เรามีวิถีทางในการสร้างเงินได้ พอเรามีวิถีทางในการสร้างเงินเราจึงค่อยๆมีเงินไปสร้างบุญเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันกระแสแห่งบุญเริ่มต้นจากเราก่อนนะคะก็เช่นเดียวกันการที่เราอะไปกินอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับเนื้อสัตว์แม้เพียงเล็กน้อย เกิดกระแสกรรมขึ้นทันทีเกิดกระแสเกิด เส้นใย ของกรรมทันที